พรรคโอกาสใหม่นโยบายในฐานะที่เป็นข้าราชการประจำมาก่อนและกระโดดออกมาเล่นการเมืองเนี่ยจะทำนโยบายยังไง คราวนี้เราจะไม่พูดถึงนโยบายให้มากนักแต่เราจะลงลึกเข้าไปว่าถึงตอนนี้พรรคโอกาสใหม่เนี่ยได้เตรียมบุคลากรที่มีอยู่ลงไปทั้งหมดที่อาสาเข้าไปเนี่ยกี่พื้นที่ละ
ครับ ก
กี่เข็ต
70กว่าเขตนะฮะ
ลง70กว่าเขต
70 เขต
กทมนี่ครบเลย
33ครบเลย
โอ้
33ครบเลย
นี่จะปักหมุดกทมเหรอ
จะปักหมุดกทมเลย
ได้ลุ้นกี่เขตกทม
ก็ผมว่าก็
ได้ลุ้น
หลายเขตอยู่นะหลายเขตอยู่
หลายเขตเลยนะ
ก็มีความพร้อมอยู่
เอา
เอาละสิ
พร้อม
โฟกัสลงไปที่กทมก่อนนะ
ฮะ
ว่ากทมเนี่ยลงครบทุกเขต
ครับ ทุกเขต
33เขต
ครับครับ
ทำไมถึงปักหมุดที่กทม
คือ ในบริบทของการเมืองไม่ว่าโลกไหนหรือประเทศไหนเนี่ยนะฮะ
ครับ
หัวใจของการเมืองค
ศูนืย์กลาง
อเมืองหลวง ถ้าเราสามารถที่ขับเคลื่อน
เจาะ
เมืองหลวงได้เนี่ยมันก็ถือว่าเราก็สามารถ นำเอานโยบายที่เราทำเนี่ยถึงพี่น้องประชาชนได้นะในส่วนหนึ่งเพราะว่า
ครับ
คนกทมคือคนที่เป็นเมืองหลวงอะแต่จริงแล้วผมก็จะเรียนเบื้องต้นตั้งแต่ต้นตั้งตอนเขาสมัคร
ครับ
กทมว่ากทมเป็นรูปแบบพิเศษนะ เขามีผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วใช่ไหมฮะขณะเดียวกันก็มีสสเพราะนั้นสสนี่ต้องไปทำงานที่ช่วยกับการทำงานกับพื้นที่
ใช่ครับ
สสต้องไป หางบประมาณไปดีเฟนเพื่อญัตติอะไรต่างๆมาเพื่อช่วยกับ
เพื่อสอดประสานกับพื้นที่
ถูกต้องไม่ใช่เรื่อง
ระหว่างตัว
ง่าย ถูกต้อง
นโยบายใหม่ของประเทศกับกทม
กับนโยบายของพรรคเราเนี่ย ถามว่าการแก้ปัญหากทม
กทมเนี่ย
หนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราเน้นมากเรื่อง PM 2.5 เรื่อง
อ่าฮะ
กทมเนี่ยต้องไม่ท่วม
ครับ
แต่ว่าการแก้ปัญหาของกทมเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้แก้ที่กทมนะ มันต้องไปแก้นู่นปากอ่าวนู่นมันไม่ใช่กทมละมันกลายเป็นจังหวัด
อ๋อเพราะมีงานวิจัยของ ADB บอกว่าอีก
ที่เราทำ
10-20 ปีกทมไม่ทำอะไรท่วมนะ
มัน ท่วมมันก็ต้องไปแก้ตรงปลายทางซึ่งมันเป็นการบริหารงานส่วนกลางส่วนภาคนวดอยู่ตรงนู้น
อ๋อข้างนั้น ซึ่งมีแผนอยู่แล้วมีนโยบายแล้ว
มีแผนแล้วคือสมัยผมก็ทำมาแล้วทำแผนแล้วในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมในพื้นที่ของเมืองหลวง
กทม
ครับ
เราทำมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เรื่องสอดคล้องกับเรื่องของไอ้เรื่อง global warming เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกัน
อ๋อ
นะเพราะเวลาน้ำทะเลมันสูงขึ้นอะไรต่างๆที่ผมเรียนเบื้องต้นมันก็กระทบ
ครับ
เพราะดูจุดแข็งจุดขายที่ลงตั้ง
ใช่ ถูกต้อง
33 เขตก็คือ
ครับ
ป้องกันมีนโยบายป้องกันน้ำท่วมกทม
แน่นอนเรื่องน้ำท่วมเรื่อง PM 2.5 มลพิษ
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 เรื่องน้ำเสียขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนที่เกิดเรื่องการคมนาคมนะเรามีระบบขนส่งมวลชนแต่ถามว่า
ครับ โลจิสติก
มันมีที่จอด park and ride ให้เขาจอดไหมต้องหาไม่ต้องหาตรงนี้
ไม่มี ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียวผมอยากเห็นไอ้ pocket park ที่มันอยู่ทั่วทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนได้ออกกำลังกายให้มี สูดอากาศที่บริสุทธิ์อะไรต่างๆนี่ต้องทำตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น คนที่มาลงสมัครกทมในพรรคโอกาสใหม่เขาก็จะเดินในการทำงานตรงนี้นะครับให้กับพี่น้องประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องตลาดเรื่องการค้าขายเรื่อง
เรื่องวิถีชีวิตของคน
โอ้ มันก็ต้องสัมผัสหมด
ซึ่งบางเรื่องเหมือนเป็นหน้าที่ของผู้ว่าแต่ว่าต้องใช้นโยบาย
มันก็จำเป็น
ส่วนกลาง
นี่ไงผมว่ามันต้องสอดรับสอดประสานกัน
ครับ
ระหว่างนโยบายใหญ่กับท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
มันต้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำงานร่วมกันตรงนี้
อ่ะ
ในทางการเมือง
ครับ
ครับ
เขาบอกกันว่า ไม่ใช่ก็บอกอย่างเดียวและปรากฏการณ์ที่เห็นสนามกทมเนี่ยเป็นสนามปราบเซียน
ครับ
และเป็นสนามที่มีกระแสเนี่ยมากกว่าเรื่องอื่นและพรรคโอกาสใหม่เนี่ย
ครับ
จะฝ่าด่านเข้ามาได้เหรอ
คือผู้สมัครเราเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาในพื้นที่เช่นเป็นสกอดีตเป็น
เป็นมาแล้ว
อดีตอะไรต่างๆเนี่ยเป็นทั้งหมดอ่ะเคยทำงานเป็นอดีตผอ.เขตบ้างเป็นรองปลัดกทมคือทำงานอยู่ในกทมโดยตลอดเขา
อ๋อ
ครับ
เข้าใจพื้นที่เพราะฉะนั้น สนามปราบเซียนแต่พวกผมไม่ใช่เซียนไง
<laughs> เป็นไรครับ
พวกผมเป็นคนธรรมดาที่จะไปทำงานให้พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นเราก็มีจิตใจที่เต็มที่ในการทำงานเพราะฉะนั้น
ครับ
พวกผมไม่ใช่เซียนพวกผมเป็นคนธรรมดาเพราะฉะนั้นจะไปทำงานให้ประชาชน
มันปรับผมไม่ได้
ปราบผมไม่ได้
ยังดูนับตั้งแต่วันเปิดรับสมัครจนปัจจุบันเนี่ยที่ลงไปในพื้นที่เนี่ย
ครับ ครับ
สนามกทม
ครับ
พรรคโอกาสใหม่ในสายตาของคุณจตุพรเนี่ย
ครับ
จะปักธงได้กี่เขต
ก่อนที่ปักธงผมบอกนี่ก่อนไม่โยป้ายเยอะมาก
มันก็ต้องมี อาวุธให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นใช่ไหม ผมว่า
ปักธงกี่เขต
ก็ได้ตั้งหลายคนนะ ผมคิดเป็นจำนวนคนเนี่ยได้หลายคนเพราะผมเห็นความตั้งใจแล้วผมก็ลงไปพื้นที่เขาด้วย การหาเสียงการตอบรับการอะไรก็ได้ลุ้นอ่ะได้ลุ้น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 ได้
คือได้ลุ้นว่าได้ลุ้ นอ่ะ ได้
เอา
ลุ้นได้ลุ้น
นี่พื้นที่กทม
กทม
33 เขต
ครับ
พื้นที่ต่างจังหวัด
คุณจตุพรบอกว่าได้ลุ้นหลายคน
ได้ลุ้นได้ลุ้นหลายคนหลายคน
เอาในส่วนของต่างจังหวัดล่ะ
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด
ลงทั้งหมด 70 รวมทั้งหมดกทม
ไม่รวมหมดทั้งกทมและต่างจังหวัด
70
ก็
กับต่างจังหวัด70
30ก็ต่างจังหวัดก็30กว่าเขต ก็มีแววก็เพราะว่าผมประเมินตลอดเรามีการประเมินทุกอาทิตย์ว่าตรงไหนเป็นก็เราก็อยู่ใน ติดกลุ่มตลอดเวลาก็ประมาณสัก10กว่าเขต
10 กว่าเขตได้ลุ้น10 กว่าเขต
ติดกลุ่ม
ติดกลุ่มเอาติดกลุ่ม
1ใน 3 1 ใน
ติดกลุ่มอยู่
ติดกลุ่มคือ 1 1 2 3
3 1 ใน 3
หมายถึงว่ามีการสุ่มโพลหรือว่าดู
1 2 3
ตลอดเวลา
อะไรพวกนี้
แล้วก็มีการรายงาน
แล้วติด1 ใน 4 1 ใน 5 1 ใน 3 อยู่
1 ใน 3ผมดูแค่ 1 ใน 3
1ใน 3 1 ใน 3
ดูแค่1 ใน 3โอ
พอฮะ1 ใน 3 พอ้
10 กว่าเขตเลย
ก็10 กว่าเขตก็แสดงถึงความตั้งใจเพราะว่าที่ผมเรียนเบื้องต้นว่าคนที่มาสมัครพวกเราออร์แกนิกนะ คือถามว่าไอ้พรรคนี้มีอดีตสสมีอะไรก็มีบ้างอย่างหมอทศพรก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์เพียงแต่ว่าคนที่ลงเขตนะจะเป็นออร์แกนิก
ใช่ครับ
หมายความมาด้วยความตั้งใจคือหมายความว่า ถ้าเราจะเอาสสเดิมมามันก็เข้าอีหลอบเดิมอีกนะเราบอกออร์แกนิกดีกว่า
ออร์แกนิกเลยธรรมชาติมัน
ใครมาสมัครแล้วมีการสัมภาษณ์จากกรรมการบริหารพรรคในการดูเสร็จก็เห็นความเหมาะสมก็ถึงส่งสมัครลงก็มีความตั้งใจผมก็มีโอกาส
ถามว่าแล้วถ้ามีโอกาสไปเป็นรัฐบาลนี่ Nation Election เนี่ยเรามี motto อยู่เรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ครับ
เรากำลังทำการเมืองให้เป็นการเมืองที่สะอาดครับ
โอ้
เราเป็น Clean Election
ดีมาก
ครับ
ถ้าคุณจตุพรเข้าไปทำงานการเมือง คุณจตุพร จะมีแนวคิดในเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้าง
อันนี้สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนมะเร็งที่กัดก้อน
ครับ
พวกเราเนี่ยอยู่มาช้านานนะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่เป็นเรื่องของ สามัญสำนึกเรื่องของเรียกว่า จิตสำนึกของแต่ละคนนะเพราะว่าถ้าเราสามารถ ตัดตรงนี้ได้ผมว่าประเทศไทยมัน ก้าวกระโจนเลยไปข้างหน้าเลยเพราะนั้น
ไปได้มากกว่านี้
อันนี้เราสมัยเป็นราชการเราก็เห็นอยู่แล้วนะคนที่มีปัญหาก็โดนสั่งไล่ออกมันสงสารนะสงสาร
ชีวิตคุณ
มัน
จตุพรเนี่ยผ่านมาหมดแล้วเห็นมาหมดแล้วตรงเนี้ย
เห็นมาหมดเลย
ครับ
เซ็นไม่รู้จะเซ็นไม่ไง แต่อย่างนี้ก็แล้วกันบางคนก็อาจโดยพลั้งเผลอไม่ได้ตั้งใจเพราะระบบมันมีอยู่บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจว่าให้ผมจะทำเจตนานะแต่ว่ามันเกิดจากระบบเรื่องของระบบเอกสารระบบอะไรต่างๆก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าคนตั้งใจเจตนานะไอ้อย่างเงี้ยต้องจับไปตัดหัวทิ้งหมด อันนี้สำคัญที่สุด
อ๋อตั้งใจ
อันนี้สำคัญที่สุดโดยเฉพาะ
ครับ
การเมืองเนี่ยถ้าการเมืองที่บริสุทธิ์สะอาดเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเราพัฒนาไปอีกก้าวกระโดดเลยสำคัญที่สุด
อ๋อนี่ถือว่าแนวทางชัดเจน
เห็นด้วย
เป็นแนวทางที่
ครับ
ต่อต้าน
ชัดเจน
ครับ
ชัดเจน
ครับ
มาทิ้งท้าย
ทิ้งท้ายนะครับ
มาให้ทิ้งท้ายแล้วกันให้ท่านหัวหน้าพรรคพูดกับกล้องพูดกับประชาชน
ครับ
คนทางบ้านว่า ทำไม
ครับ
ต้องเลือกพรรคโอกาสใหม่ในการเลือกตั้งวันที่8 กุมภาพันธ์ครับ
คืออยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าวันนี้ผมคิดว่าวันที่8 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันที่ท่านได้มีโอกาสดีที่สุดในการที่จะเปลี่ยนประเทศไทยเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทยนะครับก็ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็เสนอนโยบายต่างๆก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับพรรคโอกาสใหม่เนี่ยเราเป็นพรรคที่ทำงานด้วยความจริงใจจริงๆตั้งใจที่ผมบอกว่าไม่มีท่าทำเลย นะไม่ต้องมีวาทกรรมอ่ะมีแต่วาระงาน ไม่มีส่วนตัวมีแต่ส่วนรวม เอาวิกฤตเป็นโอกาส ท่านเลือกเราเข้าไปเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนประเทศให้ท่าน อย่างเต็มที่นะครับขอให้ท่านที่เชื่อนะครับว่าคนอย่างจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยและพรรคโอกาสใหม่เนี่ย ผมยอม ลงมาในการเมืองนะลงมาเต็มตัวเลยเพราะว่าเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อยากจะเห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีอยู่ในสวัสดิการที่ดีอยู่ในมาตรฐานเข้าถึงเท่าเทียมกันทั้งหมด ถ้าเรามีทั้งหมดนี่ผมคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะนั้นก็ขอให้เลือกพรรคโอกาสใหม่เข้าไป เป็นโอกาสหนึ่งนะครับให้พี่น้องประชาชนคนไทยว่าได้เลือกโอกาสใหม่ครับเพื่อโอกาสของคนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
โอ้
อ้าวเชียร์อีกทีนะ Nation Insight Special จุดเปลี่ยนประเทศไทยวันนี้
ครับ ครับ
เราได้ซักถามคุณจตุพรตั้งแต่เริ่มต้นทำการเมืองจากข้าราชการประจำมาสู่วิธีคิดในทางการเมืองและจุดท้าทายที่จะต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย
ครับ
โอกาสนั้นไม่อยู่ไกลเลยครับวันที่ 8 อยู่ที่ประชาชนทุกคนนะครับเข้าคูหาไปกาคนที่ใช่ไปกาพรรคที่ชอบไปเลือกคนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศในความคิดเห็นของทุกท่านครับ